หมึกต้มหวานดูดูพี่น้องดูอียา น่ากินอย่างแรงนี่ใครชอบหมึกมาดูเมนูนี้พี่บ่าวมีวิธีการล้างหมึกยังไงไม่ให้เกิดกลิ่นคาวไปดูขั้นตอนการเตรียมหมึกสิ่งที่ต้องเอาออกก็คือว่าปากของมันตรงนี้ ปึ๊บเอาไปส่วนของตาใช้มีด ปึ๊บเอาไปแล้วก็บีบออก แบบนี้ทั้งสองข้าง ด้านบนจะมีกระดอง ก็ดึงออกมา ถ้าหมึกยังสดนะก็จะดึงง่าย ด้านในก็จะมีถุงหมึก ถุงดำๆอยู่ตรงนี้ ก็ดึงออกมา แล้วก็ล้างส่วนนี้ ขั้นตอนในการล้างข้าวใส่เกลือสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู น้ำเนี่ยก็จะแบบว่าลื่นๆออกมาเลย แล้วก็แช่แบบนี้ไว้สักประมาณห้านาที ทีนี้พอครบเวลา ก็ล้างเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูออกด้วยน้ำสะอาด ได้แบบนี้ก็จะเด็ดน้ำไว้ ส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้นะก็จะมีหมึกกล้วยแบบนี้ครึ่งกิโลส่วนผสมนี้พี่บ่าวก็จะใช้วิธีการบุโอ้ ก็กดพอแตกแบบนี้หอมแดงก็เหมือนกัน ให้พอแตกแค่นี้ก็พอ รากผักชีก็ทุบๆพี่น้องจะเอาไปตำก็ได้แต่พี่บ่าวไม่อยากให้น้ำของมันเนี่ยมีความเข้มข้นเกินไปในส่วนของหมึกนะก็มาบ้างๆนิดหน่อย ให้พอเกิดไล่นะเวลาเราทำเสร็จแล้วจะได้ดูน่ากิน อืม ก็ได้แบบนี้ พี่บ่าวก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะพี่น้องมาหนึ่งช้อนแบบนี้ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ส่วนผสมลงผัดเลย รากผักชี กระเทียมหอมแดง แล้วก็พริกไทยดำ พี่บ่าวใช้เป็นพริกไทยเม็ดนะแล้วก็มาตำๆใช้ไฟอ่อนๆในช่วงนี้ในการผัด ก็ผัดพอส่วนผสมตรงนี้เนี่ยมีความหอมขึ้นมาแล้วก็หอมแดงเนี่ยมีความเฉยๆขึ้น ทีนี้ก็เอาหมึกลง เรายังไม่ต้องเติมน้ำอะไรเลยพี่น้อง เพราะว่าหมึกเนี่ยก็จะมีน้ำออกมา ถ้าใครจะใส่ตะไคร้เพื่อช่วยดับกลิ่นคาวก็สามารถที่จะใส่ได้เช่นเดียวกัน ก็ดูให้พอหนังของหมึกตึงๆแบบนี้ ทีนี้ก็ส่วนผสมใส่ลงไปเลย น้ำตาล สองช้อนพอดีพอดีซีอิ๊วขาวครึ่งช้อน ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ในส่วนตรงนี้เนี่ยน้ำตาลก็จะทำให้เกิดมีน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ก็ผัดผัดไป ทีนี้ก็เปิดไฟระดับกลางขึ้นมาให้น้ำเนี่ยมันงวดลงแล้วมีความเหนียวข้น น้ำก็ค่อยๆงวดลง ลองชิมดูรสชาติเป็นยังไง หวานเค็มกำลังดีแล้วก็หมึกเนี่ยก็มีความหอม ทีนี้ก็รอแค่น้ำงวดลงไป ขอแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวาน สักครึ่งช้อนชา เอาละแค่นี้เป็นว่าใช้ได้ ปิดไฟได้เลย เอาแล้วร้อนๆเลยอืม ดู ความน่ากิน อืม เดี๋ยวดูด้านใน ปุ๊บเข้าไป มีไข่อยู่แบบนี้ นี่ก็ลองจัดดู รสชาติมีหวานนำแต่ไม่หวานมาก แล้วก็มีความเค็มพอกลมกลมได้รสชาติที่อร่อยลงตัวเลยพี่น้องเอาละก็ลองทำดูสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง